ไม่ใช่ค่ะวาราบิอะไรนะไอ
อันนี้
ตัวไหนวะใช่นี่
อ๋อค่ะ10 บาท ขอ
หืม
10 บาท
อืม
นี่ค่ะ
เอาน้ำอะไรโซนชาเขียว
โน
ชาเขียวชาเขียวที่หนึ่ง
เอาน้ำอะไรไหมคะ
ชาเขียว
ชาเขียวรับน้ำเปล่าไหมคะ เอาชาเขียวหนึ่งแก้วค่ะ
ไม่ค่ะ แก้วหนึ่งเพราะว่าของน้องมันมีเป๊ปซี่ในเซตใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ รับน้ำแข็งอีกแก้วหนึ่งไหมคะเพราะว่าในเซ็ตมันจะมีน้ำแข็งอีกแก้วหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
ค่ะเชิญในโต๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
ชำระหลังทานค่ะ
เอาโต๊ะไหนพี่เขาบอกโต๊ะทางฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ ไม่รู้พี่เขาบอกโต๊ะไหนนะโต๊ะไหนคะอันนี้ อ๋อได้เลยใช่ไหม
แม่นั่งตรงกลาง
แม่เรามาร้านนี้กี่รอบแล้วเดินขายได้
ไปแล้ว
โอเค เส้นสดด้วยขอดูหน่อย ว่านั่งนู้นก็ได้ พอเหรอลูกกินเมนเอาอย่างอื่นไหมมีข้าวหน้าหน้าหมูชาชูก็มีนะลูก หรือว่าเอา หน้าปลาไหลก็มี
แค่นี้ไปก่อนถ้าไม่อิ่มก็ค่อยสั่ง
อ๋อ
ข้าวเกาหลีมันกินหมดแล้วแต่โอซูนอยากได้เป็นไก่ทอด
ก็ได้ อะไรนะ
มีข้าวมันเกาหลีมันหมดแล้วน้ำซูนอยากได้เป็นไก่ทอดแบบ โอซูนนะแต่ร้านนี้ไม่มี
อ๋อ
เข้าใจไหม
ไก่ทอดอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่มันจะเป็นอีกแบบนึง
อ๋อเหรอ
เราก็เคยกินมาตั้งหลายรอบทำไมแม่ไม่รู้ อ๋อไม่ไหวไม่ไหว
จ๋า
อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้
ข้าวไก่คาราเกะค่ะ
ข้าวไก่ไข่
คาราเกะ
คาราเกะ
ไก่คาราเกะ
ข้าวไก่คาราเกะ
ไม่ใช่มันเป็นไก่คาราเกะ
ไก่คาราเกะ
หนูสั่งอะไรไปอ่ะ เย็นซารุซารุราเมง
อันนี้ซารุราเมงเสร็จแล้วก็สั่ง
เออ
ไข่อันนี้ไข่20 บาท
อืม
ไข่
ที่ด้ามขากล้องเลย จ้าว่าไง อะไรนะ อะไร ที่ไหนเนี่ยลูก อ๋อเส้นอุด้งเหรออุ้ยอย่าเลย เดี๋ยวมันจะเสียเหมือนวันนั้นถ้าอยากซื้อพวกเนี้ยซื้อแมคโครดีกว่า เห็นไหมเราสั่งแมคโคร ค่ะวาลาบีมาแล้วโซน
อยากกินวันละ อ๋อ หนูนึกว่าไข่ตัวเอง
วากาบิ
วันละพี่
<laughs> วาลาบิอ่ะ
อยากกินไข่
ชิม
อยากจะขอลองชิมได้ไหม
ให้น้องลองชิมดูไหมเดี๋ยวแม่สั่งให้มา
ได้ได้ได้
อ่ะ
ลองชิมดูชิ้นหนึ่ง
มาชิมชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวอาซินจะรู้ว่าอาซิน
ตะเกียบอยู่ข้างบน
ไม่ชิม
มันไม่ใช่สำหรับอาซิน
<laughs>
นิ่มจัง
อ่ะชิมดูสิ
ชิมจะกินชิมชิมชิม
ทั้งคำเลยซิน
อย่าเลยชินิดนึงก่อน <laughs> ว่าแล้ว
กินไม่เป็น กินแต่ผง ไม่กินเนื้อ
อืม ที่โซนมาวันนั้น ส่งถ้วย
ทำไม
อืมดูพี่เขาเออ ดีนะมาเรามาเร็วนะ ตะเขียวมานะ เย็น
ขอโทษนะคะเพราะว่า
แคชเชียร์ไม่มีใครหาให้ โซน อาโซน แบบอร่อยเหมือนกัน
แก้วพี่ไป
ไข่ออนเซ็น
อืม
นะ โอ้พี่เขาส่งเส้นสด นะ เฮ้ยของแม่นะ
เราไปน้องยังเยอะจังเลย
อ๋อไม่เป็นไรก็วางไว้นั่นน่ะ
โดนได้ตะเกียบยัง
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณมหาเทพ มากินราเมงค่ะราเมนเส้นสดค่ะ เอบิสึราเมนค่ะ อืม กินราเมนกันนะคะ
มากินราเมงแต่ไม่มีใครสั่งราเมงเลย
<chuckles> ใช่ สวัสดีค่ะ มากินราเมนกันค่ะราเมนเส้นสดนะ
แม่ก็ไม่ได้กิน
สวัสดีค่ะ น้องสองสมิลี่ แล้วก็คุณมหาเทพด้วยนะคะ กินราเมนกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ อันนี้อะไร
เราโชว์ไว้ตั้งเมื่อกี้แล้ว
นะ มีโชว์ให้ดูหน่อย อืม วันนี้ลูกกินนะคะ แม่ไม่ได้กินค่ะ แม่อิ่มเร็ว แม่กินข้าวมาแล้วค่ะวันนี้
แม่ต้องดูนี่ซะก่อน
อืม นี่อะไร
บุ้ง
โอ้ น่ากลัว
อ๋อมันจะน่ารักนะบุ้ง
นี่คันนะเนี่ย ถ้ามันโดนเนี่ยคันนะเนี่ย
ก็รู้ตั้งนาน
ผื่นขึ้นเลยนะ นะคะ เมนู
แม่ลองฝากเครื่องทีเดี๋ยวของแม่
ใครเปียร์ให้
เออ สิริพร
สิริพร
ไม่ข้างหน้า
สิริพรอำไพพงษ์หรือเปล่า
ฮะ สิริพรอ๋อ
<chuckles>
ใช่ แต่ว่าเรื่องเรียกสั้นๆว่าสิริเฉยๆ
เอาเหรอ
บางคนก็เรียกว่าข้าวหอมเขาชื่อว่าข้าวหอม
แม่
ครับ
เห็นนี่แล้วแม่จะใจละลาย
แมวน้ำ
น่ารักไหม น่ารักเนาะ
น่ารักเลยน่ารัก
อ้วนอ้วน
นี่มาแล้วโซน โซนมาแล้ว ค่ะ นี่ของซีน อ่ะ ซารุราเมน อ่าอันนี้วางไว้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อืมเอาออกก่อนเอา อืม ที่เป็นราเมนก็
เราลืมใส่เคส
แม่ถ่ายให้เหรอ อะไรนะ
ตอนลืมใส่เคสมา
ใส่ใส่เคส
ตอนลืมใส่เคสมา
ไม่ใส่อ่ะแตกหมดแล้วเนี่ย
ตอนแค่ เล่นจอยแล้วมันต้องห่อแล้วตอนก็เลยห่อแล้วทรงก็เลย ใส่เคส
ไม่ แม่อิ่มแล้ว
รู้สึกยังบอก
ใส่วาซาบิเหรอ อ่ะเกี๊ยวซ่าของน้องใช่ไหม
ชิน
อืมอ่ะเกี๊ยวซ่า
ทั้งสี่เนี่ยเขาเรียกว่า
ของหนู
เราไม่อยากกินแล้วอ่ะ
อืม ไม่กินไข่เหรอะลูก เดี๋ยวก่อน อืมไข่ออนเซ็น อืม
ใช้มือเลย
อืม อือฮึ เยิ้มๆเลย ไหน อืมอร่อยไหม อืม อ้ำหมดเลย
นี่นะอย่าไว้ใจมนุษย์ นี่นะอย่า
แม่หมดแล้ว
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรออืม อิ่มไหม อีกไหม
คอมเมนต์ว่าอะไร
อืม เขาบอกว่า
หนูยกให้แม่
นี่มันคืออะไร
แม่หิวไหม
มันคืออะไรอันนี้มันเป็นราเมนเส้นสดนะคะ เอบิสึราเมนค่ะอยู่ซอยนวลจันทร์
แม่ มันดูเหมือนไม่สุกเลยอ่ะมันมีน้ำออกมาด้วย
อืมสุกสิ สุกสิ
แม่ฉันไม่รู้
ลอง อืมไข่ออนเซ็น อืมอร่อยใช่ไหม
แม่กินเลย
อืม
ขอ
อืม
หนูกลัวแม่ไม่อิ่ม
อืม
อ่ะ
อืม
แม่เออฉันรู้สึกแบบ แม่เฮ้ยลูกแม่ แม่ แม่ รู้สึกแบบ เอ้า
มา
อ่า เอาละอ่า
ยังไง อะไรอีกไหม
อะไรเนี่ยตั้ง158อ่านสิ
เกียวไท เกียวไทสึเคเมน มันเป็นซุปปลาแห้งมิโซะ
อ๋อไอ
อ๋อซุปปลาแห้งมันก็จะอาจจะเป็นซุปพวกปลาโอพวกอะไรอย่างเงี้ยลูกซุปปลาแห้งที่เป็นปลาแห้งที่เป็นฝอยๆอ่ะ
น่าจะแพงเนาะ
พวก อืม
ที่แมคโครก็มี แต่อันนี้แพงมากเลย
อืม
แม่ดู ถ้วยละ100เนี่ย
เอาอะไรอีก อิ่มไหมเนี่ยลูก เอาไหม ต้นเคยกินไหมข้าวหน้าปลาไหลป้าน้ำชอบมากเลยนะเนี่ยข้าวหน้าปลาไหล ปลาไหลญี่ปุ่นนะลูก
โอ
นี่เหรอ้
เอาข้าวหน่อยไหมกินข้าวหน่อยไหม
แม่ใช่อันนี้ไหมป้าน้ำชอบ
ข้าวหน้าหมูนะหมูชาชู
อันนี้ใช่ไหมที่ป้าน้ำชอบ
อะไรคะ ใช่ เอาข้าวหน้าหมูชาชูเพิ่มอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ
แม่มองหน้าคนทำไม
<laughs> สวัสดีค่ะคุณวินัยพุทธาน
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ้า
ข้าวหมูสับข้าวหน้าหมูชาชู
สวัสดีค่ะ เจ้าบ้านพูดไม่เก่งนะคะชวนคุยหน่อยนะคะชวนคุยหน่อยนะคะ <chuckles>
ตั้งเสียง
คนไม่ได้ทำอะไรเลยจริง
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ๆนะ
แม่ขอกินด้วย
คนไม่ได้ทำอะไรเลย
ร้อน
คนไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้แม่เอาน้ำ เอาน้ำไป
ช้อนชาเขียวมากินหน่อย
อืม
แม่เอาน้ำโค้กใช่ไหม
ไม่เอาขอกินชาเขียว
อ้าว หลายอย่างนี่หัวหัว
แม่กินน้ำโค้กไหมกินน้ำโค้ก
ไม่ อืมแม่ไม่กิน ร้อน อ่า ไหนขอดูหน่อยข้าวหน้าหมูชาชู
อืม
อืมข้าวหน้าหมูชาชูค่ะ อืม
ได้กินปีไหนอ่ะ
ปีนี้แหละ <chuckles> ลูกแซวได้กินปีไหน ใส่นิดเดียวเอง
อร่อยแม่กินไหม
อืม กินเลย ไม่อิ่ม แม่กินกาแฟไปตั้งสองแก้วนะ แล้วก็อินทผลัม
โอ้
ตั้งเยอะ
แม่ทำไมกินเยอะจังอ่ะ
แม่อยากรู้ว่าอีกาแฟหม้อดินอ่ะเนสกับโบราณมันอ่ะมันต่างกันยังไงแม่ก็เลยกินสองแก้วเลย เลยไม่หิวอะไรเลยทีนี้ ซัดกาแฟไปสองแก้ว
แม่ระวังดีดนะ
<chuckles> ตอนนี้ก็ดีดอยู่แล้ว ทำไมไม่ใส่เคสเนี่ยเดี๋ยวตกแตกอะเนี่ย
ลืมอยู่ที่บ้าน
กินหมดละ มันร้อนๆนะแม่
อือหือ
เอาเหรอมันร้อนนะ อร่ อยไหมครับ
ร้อน
ร้อน ใช่ ร้อนจริง คิดว่าจะหมดไหมลูก หมดเหรอ โอ้ หมูก็ชิ้นใหญ่เนาะ ทำไมวาราบิไม่เห็นกินเลยอ่ะลูก
เดี๋ยวค่อยกินตอนท้าย
เอาเหรอ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยต้องไว้กินท้ายใช่ไหม
อือหือ
ติดคอ
คอ